นะหมายเลขสองแล้วก็หมุนตัวขวามาขยับ
คอกซิ่งวิ่งงานนะคะ คอกเพลาลอยแต่งจัดเต็มทุกหนัก สี่ถึงห้า ตันมาทางนี้เลยจ้า นี่นะคะ เป็นในส่วนของรีโวนะคะ จัดเต็มในส่วนของช่วงล่าง สาแหรกตรงเตงนะคะ แต่งมาให้แล้วครบชุดนะคะ มูลค่าแสนกว่าบาท และคันนี้นะคะนี่เลย แต่งโฉมหน้าให้ใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อก็เป็นล้อ ที อี นะคะ คันนี้นะเป็นปียี่สิบสองได้หน้าโฉมใหม่กันไปเลยนะคะ ไม่ได้แต่งนะคะ อันนี้คือหน้าตัวใหม่เลย หรือใครอยากจะได้นะคะ อ่า คันนี้เป็นปียี่สิบสอง ปีสองพันยี่สิบสอง หรืออยากได้ปีสิบแปดผ่อนเบาๆ หั่นราคา สองหมื่น บาทจากเดิมนะคะ เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจาก ห้าห้าเก้า นะคะ สำหรับสายบรรทุกนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ที่เรา สายคอกซิ่งโดยเฉพาะนะคะ นี่ สนใจคันไหนนะคะ แคปหน้าจอทักมาได้เลยนะคะ หรือโทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก จ้า